สวัสดีครับ
โอ้ คนเยอะมาก ใกล้มากเลยหนู
แบบนี้ นี่คืออะไรที่ต้องหวั่นไหวทุกที
ขออ๋อใช
อ๋อ
่
เนาะ
รู้สึกว่าไม่ได้เจอมาสักสักแป๊บหนึ่งครับ
สักแป๊บสักแป๊บหนึ่งอ๋อ
หนูอยาก spoil
เดี๋ยวอีกไม่นานจะได้หูแล้วครับ ใช
อยากเรา spoil ไหมครับ
่ เพราะครับเพราะมากมีเอ่อตอนนี้มีประมาณไปถึงซิงเกิลสี่แล้วด้วยครับ
สิบแปดเพลง
สาม
หนูย้อนกลับไปดู pilot ข้ามฟ้าเคียงเธอตอนจบนะคืนนี้
เออ
อันนั้นไม่ใช่หนู
เฮียนั่งอยู่เฉยๆ
อันนั้นไม่ใช่หนู
หนูสร้าง moment ให้หนูข้างรักทำไม
อันนั้นคณีนไม่ใช่หนู
อ๋อคณิน
อ๋อ ครับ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 แล้วก็โรแมนติกกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่แล้วหลังแล้วหลังจากนี้หนูก็จะโรแมนติกกว่าเฮีย
โอเคนะฮะ อ่ะอ่ะอุ้ย